ทุกคนครับทุกคนว่าไหมว่าคนเราเนี่ยมันก็จะมีอยู่เป็นคนบางประเภทนะ ที่ว่าเรา ซื้อที่ซื้อบ้านไว้แล้วเราไม่อยู่อะแล้วมันมีคนอื่นมาอยู่อะเป็นผมนะผมเองผมยังไม่กล้าไปอยู่เลยไปอยู่ในที่ของใครก็ไม่รู้ไปทำบ้านหรือไปไปต่อเติม ที่ของใครนะครับที่ว่ามันไม่ใช่ที่ของเราแล้วก็ยังจะกล้ามาอยู่กล้ามาต่อว่าต่อเถียงกับเราอีกนะ ทุกคนว่าไหมมันยังมีคนประเภทนี้อยู่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมก็ไม่เข้าใจว่ากล้ามาอยู่ได้ไงแล้วยังจะมาต่อเติมอีกนะบ่ะเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยมันก็คือไอ้คนเนี้ย นี่แกเป็นใครฮะแกเข้ามาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
เพื่อนบ้านไง
เพื่อน
เพื่อนข้างบ้าน
ดูแลบ้านให้
ใช่เราเป็นเพื่อนบ้านกันเราก็ต้องมาดูแลสอดส่องแล้วมือ แล้วเมื่อ เพื่อนบ้านไม่อยู่ อีกเพื่อนบ้านข้างๆก็ต้องมาดูแลไงเอ้ย
แต่มันไม่ถูกไหม
ว่างเปล่า
ฮะอันนี้มันคือที่ของเรานะ
มันรกไงเลยมาดูให้
แล้วเธอ แล้วเธอก็มา ทำอะไรเนี่ยมาต่อเติมต่อเติมอะไรเนี่ยมันใช่ที่ไหม
อ่ามันจะได้น่าอยู่ไง
ไม่ใช่คือตลอดเวลาสิบปีก็มาอยู่ ที่นี่
มาดูแลให้ใช่
จะเอาไหมอยากได้ไหมตรงเนี้ยจะขายต่อฮะ
งั้นคุณเสนอราคามาเลยคุณจะเอาเท่าไหร่
สี่ล้าน เอาไหมสี่ล้านอยากอยู่ไหม
สี่ล้านเหรอ
ใช่สี่ล้านเอาไปเลย
งั้นคนกันเอง ไปล้านหนึ่งไป
ล้านเดียว
อืม
ล้านเดียวไม่ขาย
ว่าถ้าคุณเอาล้านเดียวนะโอนตอนนี้เลย
สี่ล้านถ้าไม่ได้สี่ล้านจะไปแจ้งความ เอาไง
ล้านห้าไป
คุณน่ะผิดตั้งแต่ที่คุณ เข้ามาบุกรุกแล้ว แล้วดูอะไรคุณก็มาต่อเติมอะไรเนี่ย ที่ก็ไม่ใช่ที่คุณโฉนดก็ไม่ใช่ของคุณ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วตลอดเวลาสิบปีนี้คือคุณก็เข้ามาอยู่ในนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ก็มาดูแลให้ไง
อืม ว่าไงอยากได้ไหมสี่ล้าน เอาไหมสี่ล้าน
ล้านห้าไป
ล้านห้า
อืม
แจ้งความ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเจอกันที่หมายศาล
เพชรเกษม
เนี่ยทุกคนใครก็ไม่รู้ เราไม่อยู่บ้านแป๊บเดียวแค่สิบปีเอง มาอยู่ บุกรุกพื้นที่ของเรา ที่ดินโฉนดก็ไม่ใช่ของตัวเองนะเป็นของเราแท้ๆแต่ใครมาอยู่ก็ไม่รู้ งานนี้ต้องเจอดีแน่